สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ รับชมและให้กำลังใจ เฮียเบี้ยวเองแหละ ครับ ต้องขอขอบคุณมากๆที่คอยเป็นกำลังใจให้เฮียเบี้ยวนะ วันนี้เฮียเบี้ยวก็มาที่ฟาร์มของ ครอบครัวทองดีทองคำอีกเช่นเคยครับ วันนี้มี กล้วย หวีหนึ่งหวีเล็กๆครับ มาฝาก ทองครอบครัวทองดีหน่อย ไม่รู้ว่าเขาจะกินไหมได้คนละ2-3ลูกก็เอา <laughs> เผื่อสักวันวันไหนกินโอกาสหน้าก็จะได้ซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากครอบครัวทองดีมาก ครับมีกล้วยมาให้ทองดีไม่รู้ทองดีจะกินไหม ทองดีครับกินกล้วยไหม อ่ะกล้วยไหม อ่ะ กินครับ ทองดีกิน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะเผื่อผ่านมามีโอกาสก็ได้ซื้อกล้วยมาให้ทองดีมั้ง เดี๋ยวจะเอาไปให้ทองคำหน่อยทองคำจะกินไหม คำกินกล้วยไหม อ่ะ เนี่ยลูกเอาตื่นทำไมอ่ะเอาเนี่ยอ่ะ ทองคำก็กินครับ
ไปนี่ ไปบ้านไปอาย่า ไปกับพ่อกันไป เดี๋ยวค่อยมาใหม่ มาขึ้นรถ เนี่ยสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้ว
ขึ้นทางนี้ ระวังขานะ
ขอบคุณ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม ช่องเฮียเบี้ยวเองแหละที่คอยให้กำลังใจ เฮียเบี้ยวมาตลอดเฮียเบี้ยวก็เป็น ยูทูบเบอร์ที่หัดทำครับไม่ได้มีความรู้เรื่องโซเชียลเท่าไหร่ ก็งูงูปลาปลาตามที่เห็นแล้วครับ ก็ถ้ามีอะไรดีๆก็ เฮียเบี้ยวก็คงได้อัดคลิปนำเสนอ FC และท่านผู้ชม ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ อะไรที่มันเป็นประโยชน์อะไรที่มันสร้างความบันเทิงเนาะทางด้านจิตใจ ที่มันสร้างสรรค์ ก็เฮียเบี้ยวก็พร้อมที่จะนำเสนอ เรื่องราวเหล่านั้นให้ FC และท่านผู้ชมได้รับชมกัน วันนี้ เฮียเบี้ยวก็ไม่ได้ไปไหนครับมาขับรถมาจากบ้านก็มาแวะที่ฟาร์มของ ทองดีทองคำก็มาดู อัปเดตชีวิตเขา ความเป็นอยู่ของแต่ละวัน ว่าจะเป็นยังไง เขาทำอะไรมั่งตื่นเช้าออกไปไหนยังไง ก็ถือว่าเราได้ติดตามชีวิตชีวิตหนึ่งนะ ดูการดำเนินชีวิตของเขาแต่ละวันเขา อยู่ยังไงกินยังไงครับ ก็เรื่องราวต่างๆของครอบครัวทองดีก็ เฮียเบี้ยวก็คงจะได้นำเสนอท่านผู้ชม เรื่อยๆครับ จังหวะไหนมีโอกาสจังหวะที่เฮียเบี้ยวว่างไม่ได้ไป ทำธุระที่ไหนก็อาจจะแวะมาที่นี่เป็นหลัก ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC และท่านผู้ชมที่คอยเป็นกำลังใจและติดตามเฮียเบี้ยว Channel มาโดยตลอดนะครับ เป็นช่องน้อยๆกำลังกำเนิดกำลัง สร้างช่องขึ้นมา จากที่ความรู้ทางด้านโซเชียล ตัวผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายตัดต่อก็ยังหัดทำนิดๆหน่อยๆครับ เฮียเบี้ยวก็ไม่ได้ทำงานครับเฮียเบี้ยวก็ มาอยู่บ้านกับคุณแม่ ก็มีกิจกรรม เล่นแถวบ้านนิดๆหน่อยๆทำนู่นทำนี่ ไม่ถึงกับเป็นอาชีพ ครับนี่ครับ บ้านของทองดีทองคำครับ มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำ เขาออกจากคอกเขาไปหาเล็มหญ้า พอสายๆแดดร้อนๆเขาลงแช่น้ำ ครับตอนนี้เขาก็กินหญ้าอยู่
ดีมา
ตะกี้เอากล้วยให้มันกิน กิน น่าจะชอบอยู่
กินแต่
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแหละประมาณ6 โมง
โมงกว่าเนาะ
6 โมงกว่าจะขับรถมาเล่นใน
ช่วง6 โมง
แถวนี้หน่อย
ช่วง6 โมงถึง7
ครับ
โมง
อัปเดตชีวิตเขาเวลาเขาตื่นขึ้นมาเขาทำอะไรมั่งอะไรประมาณนั้นนะ
อันนี้ไปให้มันกินก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้เขาลงน้ำแล้ว
ครับโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่กลับเลยเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้แสดงว่าสระนี่มีปลาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ปลาเยอะอยู่ ที่ ตกใจอยู่นั่งอยู่พลั่วก็มีนะตัวใหญ่เลย
ก็ให้มันอยู่คู่นี้แหละไม่ต้องไปเอา เขากินหรอก
เออตัวนี้
ถ้าจะกินก็กินสระนู้น
ใช่กินสาโน้นสานี้ก็ไว้ให้มันตามอันนั้นของมัน
ให้มันอยู่คู่เป็นเพื่อนกับทองดีอยู่ สุดท้ายแล้ว ก็ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้มีความรักต่อกัน รักเฮียเบี้ยวเฮียเบี้ยวก็จะรักท่านแต่เฮียเบี้ยวก็รักท่านอยู่แล้วแหละ <laughs> คลิปหน้าก็คงได้เจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้เฮียเบี้ยวก็ต้องขอล่ำลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เฮียเบี้ยวครับสวัสดีครับ